จะมารีวิวปั๊มดิสเบรกล่างรถมอเตอร์ไซค์กันนะคะนี่ อย่างที่เอามาให้ดูวันนี้นะคะ จะเป็นปั๊มดิสเบรกล่างเวฟร้อยยี่สิบห้าเวฟร้อยเอสนะคะแบรนด์นี่เลย สอง เอ็ม นี้เราก็จะทำการแกะมาให้ดูกันนะคะ สินค้าของเรานะคะจะทำการห่อ bubble มาให้อย่างดีนะคะ เพื่อที่จะถึงมือลูกค้าได้อย่างปลอดภัยนะ พอแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย ปั๊มเบรกของเรานะคะ เป็นงานฟอสนะคะ คุณภาพจะดีกว่างานปั๊มหล่อทั่วไปค่ะ และนี่เราก็จะแถมตัวผ้าเบรกมาให้สองอันนะคะ พร้อมน็อตน้ำมันเบรกนะคะ แถมแหวนรองมาให้ด้วยอีกตัวนึงลืมบอกไปอีกอย่างนะคะ ว่าปั๊มเบรกของเรานะคะ ขึ้นตามรถได้ยากมากเลยนะคะ จึงไม่ค่อยมีปัญหารั่วซึมค่ะที่อยู่ก็จะเป็นขาจับปั๊มล่างนะคะนี่เราก็แถมมาให้ด้วยนะคะลูกค้าได้ไปสามารถใส่ทดแทนอะไหล่เดิมได้เลยนะคะ แล้วเรายังมีอีกหลายรุ่นให้เลือกนะคะ สนใจก็จิ้มในตะกร้าได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อ